สวัสดีครับ พี่ชื่อกรณ์นะครับ
พี่ชื่อมายนะคะ เราทั้งสองคนมาจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรสาขาวิทยาศาสตร์การอาหารและการจัดการค่ะ วันนี้นะคะพวกพี่ทั้งสองคนก็มีความรู้เกี่ยวกับการจัดการนะคะ มาแนะนำให้น้องๆ ดังนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
ความสำคัญของการวางแผนการผลิต คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดถึงพื้นฐานความเข้าใจในเรื่องของการวางแผนการผลิต ว่าการวางแผนการผลิตคืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร มีกระบวนการอะไรเกิดขึ้นบ้าง การจัดการอุปสงค์คืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร การวางแผนการผลิตคืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร การวางแผนการผลิตเป็นขั้นตอนการวางแผนและออกแบบระบบการผลิตสินค้าหรือบริการ ให้ตอบสนองการผลิตตรงตามความต้องการของลูกค้า ตั้งแต่ต้นทางของสายการผลิต ไปจนถึงสินค้านั้นส่งถึงมือลูกค้าตามกำหนดเวลา ทีนี้หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่าและการวางแผนการผลิตสำคัญอย่างไร และทำไมเราถึงต้องมีการวางแผนการผลิต ในกระบวนการผลิตสินค้าสักหนึ่งอย่างให้ได้มีประสิทธิภาพ ทันตามเวลาและคุ้มค่าที่สุดนั้น มีปัจจัยมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ เครื่องจักร กำลังคน ส่วนประกอบอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงต้องมีการประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆ ทั้งภายในและภายนอก ยกตัวอย่างเช่น ในการผลิตแซนด์วิชสักหนึ่งชิ้นในระดับอุตสาหกรรม มีขั้นตอนที่มากมายและมีองค์ประกอบที่ซับซ้อน ดังนั้นการวางแผนการผลิตจึงเสมือนเป็นการเชื่อมแผนการผลิต ทรัพยากรการผลิตและองค์ประกอบต่างๆ ให้มีความสอดคล้องกัน ให้ผู้ที่มีส่วนร่วมเข้าใจหน้าที่ที่แท้จริงว่า เราจะกำลังผลิตอะไร จะผลิตปริมาณเท่าไหร่ ทำยังไงและมีขั้นตอนยังไงบ้าง เพราะการวางแผนการผลิตเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญที่ครอบคลุมส่วนต่างๆ ให้รวมเป็นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการประสานงานเพื่อค้นหาความต้องการของตลาด การประมาณการกำลังการผลิตของโรงงาน รวมไปถึงการดำเนินงานในขั้นตอนถัดไปจนสำเร็จผล
ลำดับขั้นตอนการวางแผนและสิ่งที่เกิดขึ้นในการวางแผนการผลิต ในส่วนแรกคือแผนกลยุทธ์และแผนธุรกิจ จุดเริ่มต้นของการวางแผนและการควบคุมการผลิตคือแผนธุรกิจ เพราะเราจะต้องแน่ใจว่าเราจะวางเป้าหมายธุรกิจไปในทางทิศทางใด จะผลิตอะไร ใครคือลูกค้า ไปคือ ส่วนการขายแผนดำเนินงาน ส่วนนี้ก็เพื่อให้ความมั่นใจว่าเราจะผลิตสินค้าให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาด และตารางการผลิตที่จะกำหนดว่าสินค้าจะต้องผลิตเสร็จตอนไหน เพื่อไปเป็นกรอบเวลาที่จะซื้อวัตถุดิบ ส่วนประกอบของสินค้า การกำหนดเวลาการผลิต การวางแผนย่อยและการควบคุมการดำเนินงานที่จะเป็นส่วนที่ควบคุมในการผลิตให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เช่น การลำดับการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดการผลิตเป็นไปตามเวลาและปริมาณที่เราต้องการอย่างไรล่ะ
จะทำอย่าง
เราถึงจะรู้ว่าควรผลิตเท่าไหร่ เพราะถ้าเราผลิตมามากเกินกว่าความต้องการของตลาด สินค้าก็จะเหลือมาก ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บเพิ่ม ถ้าเราผลิตมาไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด เราก็จะสูญเสียโอกาสในการทำกำไรไป จัดการอุปสงค์จึงมีบทบาทในส่วนนี้ อุปสงค์จึงเป็นกระบวนการที่ใช้ในการหาความต้องการของสินค้าหรือบริการจากผู้บริโภค อาจมีการสอบถามข้อมูลจากผู้บริโภค หรือกิจกรรมในการทำนายเพื่อที่จะหาว่าความต้องการของสินค้าในตลาดเป็นเท่าไหร่ และเราควรจะผลิตเท่าไหร่เพื่อที่จะใกล้เคียงกับความต้องการของตลาดมากที่สุด สรุปความสำคัญของการวางแผนการผลิตทำให้เรารู้ว่าจะผลิตอะไร ผลิตเท่าไหร่ ขั้นตอนเป็นอย่างไร ทำให้เราพิจารณาถึงกำลังการผลิตว่าเพียงพอหรือไม่ และคำนึงถึงความประหยัดด้วย การจัดการอุปสงค์จะช่วยให้เราหาความต้องการว่ามีเท่าไหร่และควรผลิตเท่าไหร่ พวกเราทั้งสองคนขอขอบคุณที่รับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ได้ทั้งความรู้และก็ความเข้าใจเลย ส่วนเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราติดตามกันได้เลยครับ
เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย